สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2567 วันนี้ก็ยังดีขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับสำหรับราคายางพารา อันดับแรกจะมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 70 บาท 45 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับ ราคาท้องถิ่น 67 บาท 45 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 72 บาท 68 สตางค์ ปรับตัวลดลงไป 37 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 69 บาท 68 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 74 บาท 83 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 15 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 71 บาท 83 สตางค์ ราคายางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ก็คือ 64 บาท 72 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 35 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 61 บาท 72 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 32 บาท 36 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 16 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 29 บาท 36 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 35 บาท 59 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 19 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 32 บาท 59 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 42 บาท 6 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 39 บาท 6 สตางค์ และยางก้อนถ้วยเคลฟวันนี้ 45 บาท 30 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 42 บาท 30 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้พาไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ